ครับ สวัสดีครับ
ครับคุณเล็กสัปดาห์นี้อยู่กับคุณหมอสุกมลนะครับเชิญคุณเล็ก
ครับ
ครับผม
ถามปัญหากับคุณหมอสุกมลได้เลยครับ
สวัสดีคุณเล็กครับ เชิญครับ
ครับสวัสดีครับคุณหมอครับ
ครับ
อยากทราบว่า พอดีผมกับแฟนอยู่กันมาประมาณห้าปีเศษ
ครับ
ค่ะ
ๆแต่นี้ว่า ความรู้สึกเขามันเหมือนผู้ชายเจ้าชู้อ่ะ คือ
ครับ
อืม
เขาแบบ ยังไงแบบ ใครก็ได้อ่ะ ซึ่งไม่ใช่สามีก็ได้
แต่งงานกันหรือยังครับ จดทะเบียนหรือยังครับ
ครบทุกอย่างแล้วครับ
ครับ
อ๋อ
ก็ก็เรียกว่าเป็นคู่คู่ใช้ใช้ชีวิตคู่ด้วยกัน
อ่าฮะ
เอ่อเขาเลิกได้ไหมครับ เคยคุยผมเชื่อว่าคุณเล็กต้องคุยกับเขาเรื่องนี้หลายครั้ง
ครับ
คิดว่าเขาเปลี่ยนแปลงได้ไหมครับ
เคย เขาบอกว่า จะพยายามเลิก แต่ว่าเขาเป็นคนที่กินกินกินเหล้าไงฮะ
ครับ
รู้ว่าเวลาเครียดเวลากินเหล้าคือ เขาโอเคอะ โอเคกับตรงนั้นน่ะ
อ๋อคือ พอกินเหล้าคุณ
โดยที่ว่าไม่ใช่เราก็ได้
ครับ
อืม
โดยที่ไม่ใช่เราก็ได้
ถ้าไม่กินเหล้าเขาเป็นไหมครับ
มีบ้างฮะ
จนถึงจุดตรงนี้คุณเล็กทนไหวไหมครับ คือคือถ้าเขาไม่เปลี่ยนต้องมันต้องย้อนกลับมาถามตัวเองแล้วว่าเออนั่นคือคนที่เหมาะที่สำหรับคนที่เราจะเลือกเป็นภรรยาเป็นคู่สมรสเป็น่เป็นแม่ของลูกหรือไม่
อ่าเป็นภรรยาใช
หรือว่าเราอาจจะเป็นแค่ partner เป็นแค่คู่นอนคนหนึ่งของเขาเท่านั้น
อื ม
คือณณตรงนี้ที่ผมทนได้เพราะว่าผมคิดเห็นเขาเป็นภรรยา เขาเป็นได้แค่ภรรยา
อือฮึ
แต่ไม่ใช่แม่ของลูก
ครับ
อือฮึ
เพราะว่า
อ๋อมีบุตรมีบุตรด้วยกันนะครับ
ไม่มีฮะ
อ๋อ
อือฮึ
ก็โทษหน้าแต่ต่างคนต่างไม้มา
เอ่อผมเชื่อว่าในสำหรับความรักที่คุณเล็กมีต่อต่อผู้หญิงคนนี้เนี่ยเป็นความรักที่มีทั้งเสน่หาและมีความเมตตานะครับซึ่งซึ่งทำให้คุณมีความปรารถนาดีต่อต่อเธอและอยากให้เธอเปลี่ยนแปลง
อ่าฮะอ่าฮะ
แต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับว่าเธอจะรักตัวเธอเองมากแค่ไหน
ครับ
อืม
นะครับหรือว่าเธอยังทำยังดำเนินชีวิตตามสมองส่วนอยากก็คือแล้วแต่ความอยากจะพาไป ซึ่งบางครั้งถ้ายิ่งดื่มเหล้าก็ทำให้สมองส่วนคิดอ่อนอ่อนแอมากขึ้น
อ่าฮะอ่าฮะ
อือฮึ ค่ะ
ครับถ้าถึงจุดหนึ่งก็อาจจะต้องต้องดูว่าเราก็อาจจะทำใน ส่วนเท่าที่เราสามารถทำได้ก็คือมีความปรารถนาดีต่อเธอแล้วก็เอ่อ ผมถ้าเป็นผมผมจะแนะนำให้เธอป้องกัน นะในเรื่องของการติดเชื้ออะไรต่างๆ
อ๋อ
อ่าฮะ
ด้วย
เป็น
อย่างอย่างน้อยเบื้องต้นคุณต้องระวังเรื่องนี้ก่อนนะส่วนในเรื่องของความสัมพันธ์ก็คงต้องดูว่าในระยะยาวจะได้แค่ไหนครับ
อ่าฮะ
อืม
หรือว่าในที่สุดเราจะปล่อยให้เขาดำเนินชีวิตในเส้นทางที่เขาต้องการหรือว่าเลือกเอง
อันนี้
ค่ะก็ขอบคุณคุณเล็กนะคะ